สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสู้ขู่ทุกคนนะครับจ่ากวางชาแนลพบพ้อกับพี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องครับ มื้อนี้ช่องจ่ากวางเดินทางมาถึงห้าหมื่น subscribe แล้วพี่น้องครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่ให้การสนับสนุนจ่ากวางนะครับบ่ว่าสิปานเป็นการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับรับชมคลิปของจ่ากวางทุกๆมื้อพี่น้องนะครับมื้อนี้จ่ากวางก็เลยเอา แซลมอนพี่น้องมาฝากนะครับเป็นเทื่อที่สองนะครับที่เอามากินนี่แซลมอนเนาะก็บ่ค่อย บ่ค่อยได้กินหรอกครับเพราะว่าหนึ่งนะครับจ่ากวงก็บ่ค่อยถนัดปานใดนะครับกับแซลมอนแต่ว่าสองก็คือราคาเพิ่นค่อนข้างที่สูงแน่เนาะเอา
ออกเดิน ไกล
เอาน้ำบักพริกน้ำตาบักฮุงเทใส่ให้เก่าพี่น้อง
ใบกับความหวัง
นี่
ที่ยังมีอยู่
เดือดครับ <laughs> สูตรจ่ากวงต้อง
เสาะแสว
เทด้วยน้ำตำบักฮุงพี่น้อง
หาหน
มาได้เวลา
ตะวันร้อน
ยาวพี่น้อง มันมีแบบยาวๆเลย
ลง
ยาวกับสั่นเบิดบ่เบิดบ่ฮู้เลยพี่น้อง <laughs> เอา
นกน้อยบินกลับหลังด้วยดวงใจ อาดุลลู
แซ่บคือเก่าครับ อืม รสชาติสิเป็นมันๆนะครับพี่น้อง เพชรช่องมากขนาดแต่เทที่สองหรือมั้ง พี่น้องกินแซลมอนนี่ <laughs> เหมือนเดิมพี่น้องยาว จืดๆครับอากาศมีความมันๆในปลาแซลมอนพี่น้อง หมากมะละหน่อยพี่น้อง อืม ผู้ใดสิบ่เคยกินลองเบิ่งเด้อพี่น้อง เนาะ แซลมอนนะ <laughs> แซ่บก็ปลาดิบบ้านเฮาพี่น้อง จากกวางได้มากิโลหนึ่งพี่น้อง มันสิมี มีอัน หนังพน้ำคือมีหนังน้ำ เอาหนังออกพี่น้อง ไปเลยเอาหนังออก เขี่ยมาพี่น้อง คำว่าเงินก็ยังห้อง ตำแหละพี่น้องแต่ว่าจ่ากวางบ่ได้ เอาไปตำเนาะ เอาน้ำตำหูมาตำใส่กัน อืม ขอจังสีแซ่บพี่น้อง <laughs> นี่คนมาใส่ เมื่อนี้ เอาบรรยากาศกว้างๆเนี่ยมาฝากพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้องครับ ฮะ แต่เวลา น้องทหารไปกินข้าวครับ <laughs> ได้เวลาพี่น้อง โอ้ เสียงฝูงบิน <laughs> บักเงาเงาเพื่อน ได้ <laughs> เสียงฝูงบินพี่น้อง เพิ่นว่าแซลมอนมันมีโปรตีนสูงแม่นบ่ครับพี่น้อง อืม อืม ยับไปเพิ่นก่อนนะพี่น้อง <laughs> เพิ่นคือบินหลายเถอะ ออกมากลางแจ้ง สิประมาณนี้พี่น้องครับ ตอนยาวพี่น้อง อืม เอาพี่น้องครับ เอาประมาณซ้ำนี่นะครับปลาแซลมอน แซ่บครับพี่น้องเหลือบ่หลายเนาะ เอาไว้ตากล้องตากล้องนำมาน้ำคือเก่าพี่น้องครับ พี่น้องครับ ช่องของจากวงนะครับตั้งแต่เริ่มแรกนะครับในระหว่างการเดินทางมานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบ่คิดดอกครับว่าสิเดินมาฮอดไก่แห้งนะครับสำหรับการเฮ็ดช่องของจากวง ตอนเฮ็ดแรกๆนะครับ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิไปจังใดทิศทางการเดินทางทุกอย่างมันสิเป็นไปจังใด นะครับในระหว่างการเดินทางจนมาฮอดห้าหมื่น subscribe นี่ นะครับเพราะว่าบ่เคยเฮ็ดต้องบอกจากใจว่าจากกวงบ่เคยเฮ็ดพี่น้องแล้วก็ค่อยๆปรับปรุงแล้วก็ค่อยศึกษาหลายๆรูปแบบหลายๆหนทางนะครับเป็นตัวตนของจากวงเองนะครับ ก็ช่วงที่ยากเนี่ยนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็เดินมาฮอดห้าหมื่น subscribe แล้วครับ จากพี่น้องนั่นแหละครับที่ให้กำลังใจจากกวงนะครับทุกๆคอมเมนต์ทุกๆยอดไลค์ทุกๆยอด subscribe นะครับที่ให้จากกวงเดินฮอดจุดนี้ได้เนาะพี่น้องเนาะปลาแซลมอนนะครับ เอ่อจากกวงก็บ่ค่อยถนัดแต่ว่าก็ได้กินแล้วทีนึงเลยทีที่สองก็แซ่บแห้งนะครับมื้อนี้พาพี่น้องออกมาบรรยากาศกว้างๆแหน่จักนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะผักก็มีบ่หลายปานใดนะครับดนๆเทียจังสิพาออกมาเนี่ย นะครับดนๆเทียนะครับพาออกมามาข้างนอกแน่เนาะด้วยการด้วยงานหลายๆอย่างนะครับนะมันก็สิยากแน่จักนิดนึงนะครับกะตอนสุดท้ายของคลิปนะครับพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องคือเก่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจจากกวงนะครับต่อๆไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะเมนูก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับหมุนวนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแซ่บๆน้องกันกับจากกวงทุกทุกมือนะครับ พบกันใหม่นะครับจับจากกวงชาแนลนะครับผมที่เอากับข้าวกับน้ำหยังมาฝากพี่น้องอีกคลิปนี้ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับกับห้าหมื่น subscribe นะครับจากใจจากกวงอีหลีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ที่ไม่คุ้นออกย่ำเดินทางตามเสียงหัวใจของ ตัวเอง โอ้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 ที่อยู่ที่มองหาเพราะครอบครัวของฉันเองออกจากบ้านมาหลับนอนในที่ที่ไม่คุ้นออกยำเดินทางตามเสียงหัวใจของตัว